อัปเดตข่าวสารค่ะ พี่จีซูค่ะมา spoil ให้บลิ้งได้ตื่นเต้นกันอีกแล้ว อันนี้ค่ะเป็นเก็บตกจากเมื่อวานนะคะ ที่มีบลิ้งไปงาน fansign ค่ะ แล้วก็มีโอกาสได้พูดคุยกันกับเธอตัวต่อตัว เห็น โอ พี ค่ะเล่าว่านะคะพี่จีซูค่ะ บอกว่าอาทิตย์หน้านะ ไม่มีการอัดรายการอินกิกาโยเอาไว้นะคะ แต่ว่าจะมีอะไรใหญ่ๆเนี่ยออกมาเซอร์ไพรส์บลิ้งอีกแล้ว ก็ให้ตั้งตารอกันเอาไว้ให้ดีเอ๊ะ งานอะไรกันคะเนี่ย หมายถึงงานปารีสแฟชั่นวีคหรือเปล่า เพราะว่าวันนี้ก็เธอก็เพิ่งจะเดินทางออกจากเกาหลีเนาะไปที่ปารีสนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นงานอื่น อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่างานของปารีสเนี่ยจะจัดขึ้นในวันพรุ่งนี้นะคะ ยี่สิบเจ็ด กันยายนค่ะ งานของ Dior ค่ะจัดขึ้นประมาณทุ่มครึ่งได้นะ ส่วนของทางแซงโรรองนะก็ประมาณตอนตีหนึ่ง ไงก็มารอติดตามดูกันไปนะคะ ว่ามีงานอะไรนะใหญ่ๆในอาทิตย์หน้าค่ะไม่แน่เหมือนกัน อาจจะเป็นงานนี้หรือว่าเป็นงานอื่นๆก็เป็นได้นะคะ และในงาน fansign ค่ะ เห็นแชงเนี่ยก็มีการมาขิงด้วยเหมือนกัน มีคนค่ะถามเธอว่าวันนี้กินอะไรนะคะ แชงค่ะบอกว่ากินทาโก้กับลิซ่าในห้องแต่งตัวนะก่อนที่จะออกมาด้วยค่ะ บอกว่ามันอร่อยมากๆเลยนะ แล้วก็ยังบอกอีกด้วยนะคะว่ายังจัดโยเกิร์ตเนี่ยตามไปด้วยอีกหนึ่ง เรื่องกินเนี่ยไว้ใจแชงได้เลยค่ะ และแชงก็พูดถึงลิซ่าตลอดเลยเหมือนกันนะคะ เอาจริงๆเนี่ยคิดว่าแบ็คพิงนะ เมื่อวานนี้ก็คงจะกิน Taco bell นะคะ เป็นอาหารเย็นกันทั้งหมดทุกคนนั่นแหละค่ะ แล้วก็ โอ พี ค่ะ ก็ยังอีกคนหนึ่งนะ ก็มีการคุยกับน้องลิซ่าใช่ไหม แล้วก็ถามว่าเลิฟเนี่ยตอนถ่าย เอ็ม วี Shutdown เนี่ยเป็นยังไงบ้าง ทำตัวดีใช่ไหม ลิซ่าค่ะบอกว่าฉันกับครูฝึกสุนัขเนี่ยก็ต้องล่อเขานะด้วยของกินด้วยเหมือนกัน ปัดโทษเจ้าเลิฟนะคะ เห็นแก่ขนมนี่เองนะคะ เลยนั่งเรียบร้อยอย่างที่เห็นค่ะ อ่ะแอดก็เอาอัปเดตนะ ข่าวสารของสาวๆแบ็คพิงค์มาฝากนะคะ เห็นพี่จีซูค่ะบอกว่าอาทิตย์หน้าค่ะจะมีเซอร์ไพรส์ด้วยนะคะคุณผู้ชม ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า